สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เช้านี้เราจะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็น ลาบปลาดุกค่ะ ปลาดุกที่เราซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อวานนี้นะคะ ปลาดุกเราก็เอามาแกะก่อนนะคะปลาดุกย่างสุกแล้วนะคะ เอามาแกะเอาก้างออกแล้วก็เอาหนังออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหนังนี่เวลาเราลาบมามันจะดำนะคะไม่น่าทานนะคะไม่น่ากิน ก็เลยเอาหนังออกเอาก้างออก ให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสับให้ละเอียดค่ะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ก้าง เขาติดนะคะสับให้ละเอียดเลยนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือปลาดุก1ตัวนะคะเพื่อนๆ ตัวเดียวนะคะก็ทำไม่เยอะนะคะทำ จานเดียวก็พอนะคะ ปลาดุกสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ พริกลาบนะคะเพื่อนๆพริกลาบเราก็ทำเองใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พริกลาบก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เผ็ดๆหน่อยนะคะ ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วก็2ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวคั่วทำเองนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะผักชีใบเลื่อย ใส่ไปด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาผงชูรสนะคะ ที่ใส่แล้วก็จะมีมะนาวนะคะเพื่อนๆเพิ่มรสชาตินะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามา ใส่ถ้วยให้ดูเนาะแล้วก็กะเอานะคะแล้วแต่ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำลาบปลาดุกกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็จะใส่พริกลาบลงไปในครกนะคะเอาไปตำในครกนะคะ ใส่พริกลาบแล้วเราก็ใส่ปลาดุกนะคะปลาดุกที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ สับลงเอาลงไปตำด้วยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะอยู่ในครกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตำให้เขา เข้ากับพริกลาบค่ะ พริกลาบกับปลาดุกนะคะปลาดุกสับละเอียดค่ะ เราจะผสมในครกเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปนะคะ ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เป็นปลากระดีค่ะ ลงไปก่อนสัก2 ทัพพีนะคะ เพิ่มอีกค่ะ เป็น3 ทัพพีแล้ว ผสม ให้เข้ากันนะคะ เราก็ปรุงได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรสนะคะ 1 ช้อนชา หอมข้าวคั่ว แห้งนะคะ แห้งแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ลงไปค่ะ ชิมนิดนึงค่ะ ขาดมะนาวนะคะ เดี๋ยวใส่มะนาวลงไปนะคะ ชิมดูแล้วไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เราจะใส่พริกขั่วป่นลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เพราะว่าชอบเผ็ดๆนะคะ บ้านเราชอบเผ็ดๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ลาบปลาดุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลาดุกนะคะ ครัวบ้านพลอยสตอรี่ค่ะเพื่อนๆ สีเป็นยังไงคะ สีแดงจัดจ้านนะคะนี่ เพราะว่า พริกแกงไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เราชอบรสจัด เราก็เลยใส่ พริกป่นคั่วนะคะ ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ได้มา สีแดงแบบนี้นะคะ ชิมแล้วรสจัดจ้านมากๆเลยนะคะ ผักสดนะคะ กินร่วมด้วยกับผักสดนะคะ ผักสดของเราก็จะมีผักสลัดค่ะเพื่อนๆ ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว แตงกวา ค่ะ แล้วก็ หน่อไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่คือกระเทียมนะคะ เพื่อนๆ กระเทียมนะคะ ก็กินร่วมด้วยนะคะ จะได้รสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ กระเทียมสดนะคะ ถ้าใครกินได้ก็ดีนะคะเนี่ย กระเทียมสดนะคะ เมนูเช้าของเราวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ บ้านพลอยสตอรี่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนๆตอบแทน เช่นกันนะคะ คลิปนี้เราก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ